สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับสู่ช่อง Anante Contemplare นะคะ ช่องนี้มีแต่ความสุขและวันนี้นะคะน้ำหวานจะมา เอ่อ journal มั้ง ไม่รู้จะเรียกว่าอะไรดี เรื่องราวทั้งหมดนะคะ มันเริ่มต้นจากเพลงหนึ่งเพลงค่ะ ที่น้ำหวาน love สุดๆ ตั้งแต่เดือน July นะคะ เป็นของคุณ Lily Williams นะคะ คือ July หรือ Later on นะคะ มันเพราะมาก ถ้าใครติดตาม ไอ จี ส่วนตัวน้ำหวานเห็นน้ำหวานกรีดร้องตั้งแต่ก่อนที่เพลงเนี้ยมันจะ launch ออกมาซะด้วยซ้ำคือทั้งหมดแล้วอะค่ะในเนื้อหาของเพลงมันจะสรุปง่ายๆเลยว่า ไม่ว่าจะเป็นยังไงก็ตามเราไม่สามารถจะเร่งเวลาได้ ถ้ามันเกิดอะไรขึ้นก็คือต้องอยู่กับสิ่งนั้น อย่ากระวนกระวายถึงเรื่องของวันพรุ่งนี้ เขาบอกว่าเขาเริ่มต้นจาก poem ของคุณ Morgan Harper Nicholas นะคะ บอกว่า let July just be July, let August be August, and let yourself just be even in the uncertainty เวลาเวลามันเป็นของมันไป ต่อให้ตอนนี้เรารู้สึกไม่มั่นคง ก็ก็ต้องอยู่กับสภาวะนั้น Don't have to fix everything.
And you can still find peace and grow in the world of changing things.
และตอนจบของเพลงนี้ค่ะ เขาก็จะพูดถึงข้อพระคัมภีร์อันหนึ่งด้วยค่ะ อยู่ในมัทธิวบทที่ หก ข้อที่ สิบห้า นะคะ Therefore I tell you, don't be anxious for your life ดังนั้นเลยบอกกับท่านว่าอย่ากระวนกระวายเกี่ยวกับชีวิตนี้
ซึ่งจริงๆ จะมีข้อที่ ยี่สิบเจ็ดนะคะบอกด้วยว่า which of you by being anxious can add one moment of his lifespan มีใครสักคนเลยไหมที่พอกระวนกระวายถึงสิ่งที่ยังมาไม่ถึงก็ทำให้ชีวิตตัวเองนั้นยืนยาวขึ้นได้
อะไรที่ยังมาไม่ถึงและต้องรอเวลาก็ให้อยู่กับเวลาในการรอคอยนั้น เพราะว่าต่อให้เรากระวนกระวายในสิ่งที่เราไม่สามารถควบคุมได้ มันก็ไม่ได้ทำให้อะไรมันดีขึ้นมาเลยอะค่ะ เพราะอย่างนั้นน้ำหวานก็รู้สึกแบบประทับใจเพลงนี้ เออเราเรามีความสุขกับอันนี้นะ คราวนี้ก็จะมีอันหนึ่งที่น้ำหวานก็ชอบดูนะคะ คือ ไอ จี Post ค่ะของคุณ Marina Esther Casado คนนี้ ภาพเขาสีมันน่ารักมาก สีภาพของเขาว่าเราถึง Salvation Mountain ที่อเมริกาค่ะ เนี่ยมันเป็นอย่างเงี้ย โอ้ยสวยแต่แอคเนี้ยนะคะ ไปดูเลยค่ะ ภาพสวยแบบสวยหมดเลยนะว่าแบบปลื้มปิ่มมากนะคะ และอีกอันหนึ่งค่ะ อันนี้มันเป็นโพสต์ของ otriel stationery นะคะ คือคนคนนี้เขากำลังจะทำให้มันเป็นภาพแบบ eye trick นิดนึง เห็นปะอยากจะเอานี้มาผสมไปด้วยหน่อยๆ <laughs> ฉะนั้นเราก็จะมา journal เพลงนะคะ คือน้ำหวานอะทำเป็นภูเขาให้มันมาสองหน้า เป็นแบบ Marina Esther Casado หน้าหนึ่งอะที่น้ำหวานยกประโยคที่น้ำหวานชอบคือ cause the race is just a little later on later on มันต้องรอเวลาของมันอะไรเงี้ยนะคะ ฟอนต์ที่น้ำหวานใช้อะค่ะจะเป็นฟอนต์ของ Isla Vista Worship School นะคะ แล้วมันเท่ดีมัน hip hop style เรามาเริ่มต้นจากสีดำก่อนเลยค่ะ จะทำให้มันเป็นภาพ illusion นะคะ คือมองแล้วมันจะเมาเมาตาหน่อย แล้วจริงๆน้ำหวานนะตั้งใจจะเขียนคำบางคำในอันนี้ด้วยก็วางไปก่อน มันดูไม่เท่ากันนะ
ซึ่งก็งงใจมากว่าทำไมไม่เท่ากันทั้งที่อุตส่าห์ตีตารางแล้วนะคะ
โอ้แค่นี้ก็ดูลายตาสะใจแล้วนะเนี่ย คราวนี้สีต่อมาที่เขาใช้ฝั่งนี้จะเป็นเหลืองแดง แล้วก็ฝั่งนี้จะเป็นฟ้าน้ำเงินนะคะ เอาน้ำเงินก่อน คุณจะเห็นว่าน้ำหวานใช้ไอ้แท่งเนี้ยบ่อยมากเลย หมึกมันเริ่มน้อยแล้ว
น้ำหวานก็เอาสีน้ำเงินเข้มนะคะ เขียนไปทางด้านซ้ายของตัวก้อนๆสีดำค่ะ ถึงตรงนี้นะคะ ก้อนไหนมันใหญ่มากก็เขียนสีน้ำเงินให้มันกินสีดำเข้าไปนิดนึง เพื่อจะทำให้ดูก้อนเล็กลงบ้าง ลงขีดสีน้ำเงินเสร็จเรียบร้อยนะคะ ก็ลงขีดสีฟ้าไว้ด้านหน้าสีน้ำเงินอีกทีนึงค่ะ
ปรากฏน้ำหวานทำอันนี้เสร็จคลื่นไส้ <laughs> จะหามาก เพราะน้ำหวานเคยบอกว่าน้ำหวานเออมีปัญหากับพวกอะไรที่มันลายลายตาใช่ปะ
บอกเลยว่างานนี้หาทำค่ะ คือพอทำแค่ด้านซ้ายยังไม่เท่าไหร่นะ พอน้ำหวานเริ่มลงด้านขวาสีแดงปุ๊บเริ่มแบบลายตาหน่อยๆ แล้วพอเงยหน้าไปดูในกล้อง โอ้โห อย่างลายตาเลยค่ะ ระหว่างกำลังทรมานตัวเองนะคะ ก็เห็นว่า เอ๊ะ ความจริงมีบางส่วนที่ถ้าถมดำไปเนี่ยมันน่าจะสวยนะคะ
ดูในกล้องแล้วอย่างอันนี้เลยอะอย่างลวงตาเลยอะ Oh my lord คือน้ำหวานนะทำเองยังไม่รู้สึกมากนะหันไปดูที่กล้อง โอ้โห
พอน้ำหวานลงสีเหลืองเถิบไปจากสีแดงทางด้านขวาของตัวก้อนดำๆแล้วนะคะ งานนี้คือมึนหัวดีมากเลยค่ะ แล้วตอนนี้น้ำหวานนั่งตัดคลิปอะรู้สึกว่าตกลงนี่ฉันทรมานตัวเองทำไม คราวนี้หน้าทางด้านขวานะคะ น้ำหวานใช้ฟอนต์เดียวกันกับตัวโลโก้ของ Isla Vista ค่ะ แต่เขียนเป็นเนื้อเพลงนะคะ ก็ตั้งใจว่าจะคุมโทนสีให้มันเป็นโทนเดียวกันกับส่วนที่เป็น illusions นะคะ ได้ยินเสียงกระดิ่งเข้าตู้ไหม น้องมีความอยากมีส่วนร่วมในการอัดเสียงนะคะ ตั้งใจว่าจะลงเป็นสีเหลืองไปก่อนค่ะ แล้วก็คงจะตัดขอบให้เป็นสีดำนะคะ คราวนี้เนี่ยพวกสีน้ำเงิน สีแดง สีฟ้าเนี่ยเดี๋ยวนึกก่อนว่าจะลงได้ไหม เพราะน้ำหวานเขียนฟอนต์ค่อนข้างติดกันค่ะ
คราวนี้ตัวภูเขานะคะ เพื่อไม่ให้ดูก๊อปปี้งานของคนคนนี้มากเกินไปนะ น้ำหวานก็เลยจะอิงกับตัว Salvation Mountain ด้วยนะคะ โทนสีนะคะจะใช้โทนของกล่องนี้ เอามาให้หมดเลยแล้วกัน <laughs> ตัดสินใจไม่ถูก อันนี้คือสวดสีนะคะ วางไว้ข้างๆ เดี๋ยวนะ โทนคล้ายๆกันขอไว้ข้างๆกันก่อน มันได้ใช้ในการประกอบการตัดสินใจที่ดีงามนะฮะ เขียว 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 เขียวมั้ง ขาวขาวขาวไว้ตรงนี้ น่าจะประมาณนี้ เอาล่ะ สีของภูเขานะ คิดว่าสีนี้ดีกว่า
ตอนนี้ตัดคลิปไปก็คิดไปค่ะว่าถ้าคลิปวันนี้มันผลออกมาว่าคนดูไม่จบเนี่ยอาจจะไม่ได้ว่าคนลายตาได้สีดำหรือเปล่า น้ำหวานทำไปต้องเอาอะไรมาปิดสักนิดนึงเลยค่ะ จากการไล่ดู reference ของน้ำหวานนะคะ ก็รู้สึกว่าอยากจะให้หนึ่งชิ้นของภูเขาอะค่ะ ต้องไม่มีสีเดียว แต่ว่าการระบายสีของเราอะจะให้มันเป็นคล้ายๆแผนที่อะที่มันเหมือนกับตัวเชฟมันไม่ค่อยชัดเจนนะคะ แล้วก็ถมๆสีลงไป
หลังจากใช้น้องกล่องนี้มาสักพักนะคะ ก็จะเห็นได้ว่าจะมีบางสีอย่างเช่นสีเนี่ยที่ทำอย่างไรก็จะไม่สามารถที่จะเข้มเจ้มจ้นเท่าเพื่อนได้อยู่ดีอะค่ะ
อย่างพวกปากกา Posca ค่ะ ถ้าสีไหนที่น้ำหวานระบายแล้วรู้สึกว่ามันไม่ค่อยเข้ม มันเหมือนกับยังมีความใสๆอยู่น้ำหวานก็จะเขย่ามันมากขึ้นนะคะ เพื่อให้ pigment กับสารทำละลายมันรวมตัวกัน แต่อันเนี้ยบางสีนะเขย่าแทบตายไม่ได้ อาจจะเป็นไปได้ว่าสีอาจจะนอนก้นจริงๆ หรือไม่เขาก็จงใจให้เป็นแบบนี้ค่ะ
ตอนนี้ก็คือพยายามทำให้มันมีหลาย ๆ สีไปก่อนนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราค่อยมาเติมพวกรายละเอียดกันทีหลัง ลืมไปเลยว่าถ้าเอาจาก Salvation Mountain จริง ๆ นะคะ ถนนมันจะเป็นสีเหลืองค่ะ แล้วมาเอาเป็นเหลืองพาสเทลนะ
คราวนี้ถึงน้ำหวานจะพยายามวาดให้ตัวโทนสีของทางเดินนะคะ มันเหมือนตัว Salvation Mountain จริงๆนะคะ แต่ว่าสีอื่นที่ผสมอะค่ะ มันไม่สามารถทำแบบนั้นได้ เพราะของเขาจะเป็นเหลืองผสมฟ้าแล้วก็ขาวใช่ไหมคะ แต่ปากกาที่น้ำหวานจะใช้ทำตัวภูเขาอะค่ะ มันเป็นโทนโมรันดี้อะ มันไม่มีฟ้าจี๊ดขนาดนั้นนะคะ ก็เลยเอ่อไม่ถึงกับ Salvation Mountain เท่าไหร่ อีกเรื่องนึงคือเรื่องของการลงสีค่ะ คือน้ำหวานนะจะพยายามไม่ลงสีให้มันทึบไปเลยนะคะ ให้มีการเว้นขอบขาวเอาไว้ระหว่างสีกันนิดนึง นอกจากนั้นนะคะ เราก็จะไม่ตัดขอบด้วยสีดำค่ะ แต่จะทำลายแบบนี้แทนนะคะ ต่อมานะคะก็ใช้ Jelly Moonlight ค่ะในการทำลายนะคะ ให้มันเป็นแนว aesthetic ค่ะ ตรงก้อนแรกเนี่ยน้ำหวานอยากทำให้มันเป็นคล้ายๆลายหินขัดค่ะ
ดอกไม้ นี่ โอ้ใช้ได้ ต่อ เฮ้ย น่ารัก ใช้ได้ใช้ได้ ทำเองชมเอง
ถึงตรงนี้ก็คือเหมือนปลุกความ doodle ในตัวคุณนะคะ ขีดเส้นบ้างแต้มเป็นจุดบ้างนะคะ ให้มันมีหลายๆ shape ค่ะ เพื่อที่ทำให้น้องภูเขาของน้องหวานเนี่ยมันดูมีอะไรอะไรมากขึ้นนะคะ
ประมาณนี้ประมาณนี้เฮ้ยตัว illusion ตรงเนี้ยค่ะน้ำหวานก็จะเขียนเนื้อเพลงท่อนที่หวานชอบคือ Rainy days will pass you by you can't let go of the ways it could have gone ท่อนนี้ค่ะบอกว่าหวานอยากให้สีมันคล้ายๆตัวนี้ซะหน่อยนะคะ เดี๋ยวนะน้ำหวานขอปิดไว้นิดนึงไหมเดี๋ยวทุกตอนนี้ทุกคนตาลายกับน้ำหวานหรือเปล่าเนี่ย แต่ปรากฏว่าทุกคนไม่ได้ตาลาย แต่ตอนน้ำหวานตัดคลิปตาลาย
ใดๆก็คือตาลายจริงค่ะ รู้สึกขอบคุณตนเองนะคะ ตอนที่ทำคลิปนั้นที่เอาอะไรมาปิดไม่งั้นก็คงจะคลื่นไส้ตอนตัดคลิปนะคะ น้ำหวานก็เอา Pentel Touch ในการตัดขอบนะคะ เพื่อให้สีเหลืองเนี่ยมันเห็นชัดเจนยิ่งขึ้นค่ะ ตามมาด้วยสีน้ำเงินนะคะ Pentel Touch เหมือนเดิมค่ะ คือน้ำหวานนะลองทำให้มันคล้ายๆกันกับ Dark Illusions นะคะ พอสีน้ำเงิน Pentel Touch ลงก็ตามด้วย Jelly Roll สีฟ้าค่ะ แต่พอถึงตรงนี้ก็รู้สึกว่าเออเราเว้นที่น้อยอ่ะ มันไม่สามารถจะทำแบบนั้นได้นะคะ ตอนนี้ก็คือไหลไปค่ะ น้ำหวานก็ทำให้เป็น Illusion เฉพาะแค่คำบางคำนะ คือคำว่า cause คำว่า just แล้วก็ Later on ค่ะ และเพื่อจะทำให้ สาม คำนั้นนะคะ ดูโดดเด่นยิ่งขึ้นก็เลยใช้สี Tangerine ค่ะทำเป็น background ไปเลยมันได้ pop out ขึ้นมาแบบนี้นะคะ เสร็จสรรพก็ติดสติกเกอร์วันที่ค่ะ อาจจะดูย้อนอดีตไปนิดนึงนะคะ คือมันเป็นวันที่ที่ตั้งใจจะทำค่ะ แต่ไม่มีโอกาสได้เขียนนะคะ
ตอนแรกกะจะเขียนแบบเนี้ยตรงข้างล่างด้วย แต่รู้สึกว่ามันน่าจะรกมันควรจะมีพื้นที่โล่งสำหรับหน้านี้บ้างนะคะ ก็เลยเอาเท่านี้ก่อนแล้วกัน ก็ถ้าชอบถ้าใช่คลิปแนวนี้นะคะน้ำหวานก็ฝากกดไลค์กดแชร์ subscribe ให้กับช่องนี้ด้วยนะคะ social network น้ำหวานไม่ว่าจะเป็น ไอ จี Twitter แล้วก็ Facebook ทั้งหลายนะคะ อยู่ใน description box หมดเลยค่ะ ก็ฝากติดตามกันไปด้วยนะคะ วันนี้ก็ลาไปแล้วค่ะ ขอพระเจ้าทรงอวยพรทุกๆท่านนะคะ ให้มีกำลังกายกำลังใจที่แข็งแรงนะคะ คิดอะไรวางแผนอะไรก็ให้ทุกอย่างนั้นเป็นไปในวาระเวลาของมันค่ะ บ๊ายบายค่ะ Love you and God bless you.